โอเค ติดแล้ว เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ถามว่าใช้ได้ไหม มันก็ยังพอใช้ได้นะครับ แต่ว่าเสียงเครื่องนี่ โซ่ นะ โซ่กับวาล์วเริ่มดังแล้ว นะฮะ อันนี้เครื่องเย็นมันจะเงียบนะครับ พอเครื่องร้อนๆนี่ จะดังกาวเลย ครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็คือถอดหม้อกรองใส่ ปากไอ้นี่ปากแต่งนะครับ มันก็เลยทำให้เครื่อง เครื่องมันเดี๋ยวจะเริ่มหลวม เริ่มมีควันหน่อยๆเงี้ยประมาณนี้ มีควันอยู่เบาๆเวลาเบิ้ลแรงๆอ่ะควันจะออกนะครับ ก็ประมาณนี้ รีวิวอาการรถก่อนก่อนซ่อมนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการตรวจเช็คผ่าหรือตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมแล้วก็เดี๋ยว จะทำคลิป <coughs> หลังซ่อมเสร็จให้ชมนะครับ เร่งไม่ค่อยขึ้น ต้องต้องต้องดึงดึงคันเร่งหน่อยแล้วเราค่อยเร่ง แต่ถ้าเร่ง มันจะวูบ นะครับ มันจะวูบ ต้องดึงดึงคันเร่งหน่อย ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเจอกัน Ep ต่อไปนะครับทำการซ่อมการปรับเซตอะไรต่างๆทำคลัตช์ทำอะไร เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ ชมอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเวฟร้อยสิบไอ น่าจะเป็นเวอร์ชันสามนะครับ อันนี้เวอร์ชันสาม โอเคครับผม ถ้าวันนี้สวัสดีครับ